นี่มากินกุ้ง เผากันนะคะวันนี้ ย่างซะหลายชั่วโมงเลย
เจ้าพระยาอภัยภูเบศรน่าจะเป็นช่วงกลางดึกอะค่ะก็น่าจะทางโรงพยาบาลก็ได้ทำตามมาตรฐานของเขาว่าคงจะมีการเอ่อเอ็กซเรย์สมองหรืออะไรเนี่ยค่ะเลยทราบว่ามีเลือดออกสมองเพิ่มเติม
ข้าวกับกุ้งน้ำจิ้ม
คือแต่ระหว่างที่ศรีมโหสถไปเจ้าพระยาเนี่ยค่ะเราไม่ทราบอาการน้องแต่เราคิดว่าคงมีอาการ
ไม่แซ่บเลย
คุณหมอคงไม่ส่งไป
เผ็ดไหม
เก็บฟัน
ก็เลยทราบว่ามีเลือดออกสมองด้วยค่ะ
ต้องเอากุ้งไปตำไหม
กุ้งตำมีด้วยเหรอตำยังไง เอามาเอาครกมา
ได้มันมันเจ็บเหงือก
ต้องบอกก่อนว่าวันนั้น
ดูสิเนี่ยเนื้อก็เด้งเด้ง
พยานไม่มีเลย
อ่ะโชว์ให้หน่อย โอเค
แล้วก็จะมีรถคัน